ยิ่งเศร้า โพสต์สุดท้าย วิว ชัชวาล อาร์สยาม ก่อนเสียชีวิตกะทันหัน วงการบันเทิงต้องเศร้าอีกครั้ง เนื่องจากสูญเสียอีกหนึ่งดาวเด่นในวงการบันเทิงไปอีกหนึ่งดวง หลังจากที่มีรายงานว่า วิวชัชวาลอาร์สยามเสียชีวิตแล้ว เมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมา ซึ่งทางด้านเพจ Facebook คนลูกทุ่งได้แจ้งข่าวเศร้าว่า ช็อกวงการลูกทุ่ง นักร้องลูกทุ่งเสียงดีมีพรสวรรค์ ในการร้องเพลงแจ้งเกิดจากการทำเพลงแบบศิลปินคู่ ในนามเอวิว สังกัดค่ายอาร์สยาม หลังจากนั้นได้แยกตัวมาทำเพลงเดี่ยวเรื่อยมา พร้อมกันนี้ยังมีรายงานอีกว่า เมื่อ2 สัปดาห์ที่แล้ว วิวชัชวาลเกิดอุบัติเหตุไฟดูด จนเกิดเป็นแผลไหม้ตามร่างกาย จนรักษาตัวกลับมาตามปกติ เมื่อ2 วันก่อนยังมีคิวร้องเพลง ส่วนสาเหตุการเสียชีวิต สายๆวันนี้ 22 ธันวาคม ทางเพจคนลูกทุ่งจะอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้ง ขอแสดงความอาลัย กับการจากไปของวิวชัชวาล ขณะเดียวกันทางเพจแฟนเพลงลูกทุ่งได้ออกมาโพสต์แจ้งรายละเอียดเพิ่มเติม ถึงการจากไปของนักร้องหนุ่มอย่างวิวชัชวาลอาร์สยามว่า RIP วิวชัชวาลอาร์สยาม ขอให้น้องเดินทางสู่ภพภูมิที่ดี จากไปไวเกินไปนะวิว น้องมีโรคประจำตัว มีอาการช็อกนำส่งโรงพยาบาล วิวได้จากแฟนเพลงอย่างสงบที่โรงพยาบาลรามา ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของวิวด้วยนะครับ ทางด้านจอยบิยอน นักร้องสาวก็ได้มีการโพสต์ถึงการจากไปของวิว โดยระบุว่า RIP น้องวิวชัชวาลอาร์สยาม ตกใจและเสียใจมาก สัญญาว่าจะไปงานด้วยกัน ฮือฮือฮือ แล้วทำไมมาทิ้งพี่แบบนี้อะน้อง รักน้องตลอดไป อย่างไรก็ตามเมื่อแฟนเพลงได้ทราบข่าวดังกล่าว ต่างก็ตกใจกันเป็นอย่างมาก และเข้าไปแสดงการไว้อาลัยใน Facebook ส่วนตัวของวิวกันอย่างต่อเนื่อง โดยในโพสต์สุดท้ายของวิวชัชวาลก่อนเสียชีวิต เจ้าตัวได้มีการลงข้อความเอาไว้ว่า เพลงเพราะๆจากอาจารย์กรขันทองครับ สาธุครับ ทางทีมงานเราก็ขอแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวด้วยค่ะ ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ